บายอากาศแต่อย่างใด มันจะมีโต๊ะอยู่โต๊ะหนึ่งมันจะเป็นแท่นเหมือนประลัมพิธี
ทองดีสีชมพูค่ะ
เหมือนมี หุ่นมีตุ๊กตานางรำมีหัวฤาษีมีอะไรเงี้ย
แซ่บแซ่บ ปลูกจากเมล็ดปลูกไว้เพื่อแบ่งปันและกินเอง
เหมือนในหนัง ที่เขาเล่นมนต์อาคมยังไงอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวจะแกะส้มแกะส้มโอต่อค่ะ
ในตอนนั้นเองตัวคุณเพียวเขาก็ไปเจอเข้ากับขวดขวดหนึ่ง ซึ่งในนั้นมันมีน้ำสีดำๆเป็นดำๆเมือกๆอยู่ ด้วยความอยากรู้คุณเพียวเขาก็ลองเอาขวด
บ่ใส่ถุงมือได้พี่น้องเพราะว่าแกะกินเองคนเดียว
มองดู
กินคนเดียวค่ะ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือ ในขวดนั้นน่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันเหม็นเน่าออกมา คือกลิ่นมันเหม็นเน่าจนไม่สามารถที่จะอธิบายให้ทุกคน เข้าใจว่ามันเหม็นยังไง พอคุณเพียวเขาเปิดฝาออกมาปุ๊บแล้วรู้สึกมันกลิ่นเหม็นเน่าเขาก็รีบปิดเก็บเข้าไปทันทีเลย ซึ่งในตอนนั้นเขาก็ไม่รู้นะว่าไอ้ของที่มันอยู่ในนั้นมันคืออะไร เออแต่ว่าพอมารู้ตอนโตเหมือนกับว่าพอโตมาแล้วเริ่มรู้ความรู้ว่ามันคืออะไร คุณเพียวเขาคิดว่าไอ้นั้นมันน่าจะเป็นเลือด
เปรี้ยวนิด หนึ่ง หวานเยอะ
เป็นเลือดเน่าเลือดเสียของอะไรบางอย่างที่มันถูกปิดเอาไว้
อร่อย
พอเปิดออกมามันก็เลยกลายเป็นกลิ่นคาวเหม็นอับจนไม่สามารถที่จะอธิบายได้
หวานนำเปรี้ยวหน่อย
พอป้าแกมารู้ว่าคุณเพียวเข้าไปในห้องที่แกห้ามอยู่ตลอดเนี่ย
อร่อยมาก
แกก็ดุด่าว่าตีคุณเพียวว่า บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าห้ามเข้าไปห้ามเข้าไปยุ่ง แต่ถึงยังไงมันก็ตอนนั้นมันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไปหมดแล้ว ซึ่งก็ได้แต่ดุด่าว่าตีไปตามภาษา ซึ่งในตอนนั้นเองป้าแกก็ทำตามที่ดวงวิญญาณตนนั้นได้สั่งเสียเอาไว้นะครับก็คือ เอาขวดเลือดเนี้ยที่คุณเพียวเขาเปิดอยู่เอาไปฝังดินในป่าช้า
ส้มโอแซ่บแซ่บ
ซึ่งหน้าที่นี้ก็คือเป็นหน้าที่ของคุณพ่อ
รดน้ำอย่างเดียวนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรนะรดรดแต่น้ำเปล่า
คุณพ่อคุณเพียวเนี่ยก็เป็นคนขุดดิน ก็ขับรถไปเลย
รดน้ำประปาเราธรรมดานี่แหละ
ที่มันเป็นป่าช้า พอเจอวัดปุ๊บก็
หวาน
เลยขุดดินแล้วก็ฝัง
อร่อย
กลบขวดเนี้ย เอาไว้ตามที่ดวงวิญญาณเขาได้บอก
คนปลูกก็งามส้มโอก็งาม
ตอนนั้นตัวป้าแล้วก็ตัวคุณเพียวก็นอนเฝ้าแม่
เป็นคนมือเย็นอ่ะปลูกหยังก็ติดเบ
ที่บ้าน ในห้องด้วย
ิด
คนที่ไปทำพิธีเนี่ยก็จะมีแค่พ่อไปแค่คนเดียว
ใบยะนางที่ว่าปลูกยากๆก็ยังติดเลย
หลังจากที่พ่อแกออกไปได้ประมาณ
มะกรูดที่ว่าปลูกยากๆก็ยังปลูกติดเลย
อยู่ๆ
ส้มโอทองดีสีชมพูค่ะ
คุณยายที่แกนอนป่วย บนเตียงนะ อยู่ๆแกก็เสียไปซะงั้นเลย แล้วถ้าถามว่ารู้ได้ไงว่าเสีย ก็คือว่าตอนนั้นน่ะอยู่ๆมันมีกลิ่นเหม็นเน่า ลอยออกมาคลุ้งทั่วบ้านเลยนะ พอเดินขึ้นไปดูนะก็เห็นว่าสภาพยายที่แกเคยนอนอยู่ ตอนนี้แกซูบผอมแล้วก็ผิวหนังติดกระดูกเลยนะ น้ำเหลืองเนี่ยไหลออกมาตามพื้นตามซอกพื้น ซึ่งมันไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นไปได้แน่นอน เพราะว่าคนตายยังไม่ถึง
อร่อย
มันไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำเหลืองแน่นอน มันจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆเนี่ยสักสองสามวันถึงจะมีกลิ่นถึงจะมีน้ำเหลือง นั่นก็แสดงว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะยายแกน่าจะเสียมาตั้งนานตั้งหลายวันแล้วนะ
ทองดีสีชมพูค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าวิญญาณตนนั้นน่ะมันเหมือนกับว่ามันเคยมาเข้าสิงร่างยาย
พร้อมรับประทานแล้วค่ะ
เพื่อที่ว่าจะมากินข้างในมากินตับไตไส้พุงกินเครื่องใน แล้วก็แอบแฝงมากินของที่พวกป้าป้าพวกพ่อแม่เอามาให้